ฮัลโหล สวัสดีครับ มาเจอกับ RedM Texas Roleplay นะกับตัวละคร IC Evan Fournier ไป
1 hour later.
ไปเสีย200
ถ้าเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ม้ามันพยศอะนะ
2 weeks later.
ไม่ได้ว่ะ ไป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  จับไม่เคยได้ โอ้โห โอ้โห มาเองเยอะ ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นเฉย โอ้ยตำรวจชุดนี้ไม่ไหววะ ไม่เห็นเฉย มันไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ หายตัวไป หาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอ ไม่เจอ เฮ้ยหาไม่เจอขนาดนั้นเลยเหรอ ตามนั้นเลย วะตำรวจ ไปแล้ว มี หาอะไร โอ้ย เอาชิบหายแล้ว40ไม่เห็นหรอ ม้าสองตัว ไปนู่นแล้ว โอ้ย อ้าวคัด <laughs>
2 hours later.
โอ้โหเหี้ยพอดี ไปข้างบนด้วย ที่อ่อนวะ
ฟันเย่
อ้าวว่าไง
สวัสดีฟันเย่
ท่านยาริสเหรอ
เขาปล้นธนาคารอะไรนั่น แล้วใครเป็นหมาวะนะ อ๋อเขาเรียกหมามาเหรอ
สงสัยอะนะ
<laughs>
โอ้ยท่านพัดเย่
เอาโอ้ทำไมเปลี่ยนเป็นชุดอย่างนี้แล้วฮะวันนี้
เออ ข้ามาลองเปิดประสบการณ์ใหม่อะท่านข้าอยากลองเป็นผู้ใช้กฎหมายบ้าง
โอ้ ไม่ชินเลยอ่ะใส่ชุดนี้ไม่ชิน
อ่า เปลี่ยนโลกอะท่านเปลี่ยนโลกอะท่านตอนนี้ข้าเป็นผู้รู้ก็จะไปแล้วว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องหนึ่ง
เออ เหมือนกันอ่ะฉันก็ <laughs> ดูว่าเขาจะเอายังไงเนี่ย
เฮ้ยเขาเตรียมอาวุธมาแน่นมากอะแต่ว่า
เหรอ
อืมแน่นแน่นแน่นมาก
เฮ้ยแปล นะแปลว่ายอมไหมเนี่ยยอมเสียต้องมียอมแบบ ยอมเสียตังค์
ใช่ใช่ใช่
เอาอะ
ว่าไปแล้วว่ะไปแล้วไปแล้วว่ะ
เอา ไม่ ไปทางนู้นจะหนีไปได้ยังไงไปทางนู้นอ่ะ
จะเอาตัวกันไปที่สน เดี๋ยวรอเขายิงกันจบ
ไง จ้าเอาโรเบิร์ตอะโรเบิร์ตอะเรียกโรเบิร์ต โรเบิร์ต
สวัสดีครับท่านยาริส
ๆสวัสดีครับไทสัน
ไปทางไหนวะ
นี่มีคนดีกันแล้วเนอะ
ไทยมุง อย่างเราไทยมุง ฝรั่ง
เออ
อยากรู้ อ๋อ
ระหว่างที่ปะทะกันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าคนถือกระเป๋านะ
เออใช่ นี่แผนการเคยทำใช่ไหมล่ะ
ก็เคยมีแฟนไม่จะทำ
โอ้
เนี่ยคนนั้นสมมติอะคนนั้นอะเออคนนั้นอะอาจจะเป็นคนถือกระเป๋าก็ได้ใครจะไปรู้ เพื่อนเขาอีก4ตัวก็รับชะตากรรมไป
เออใช่เออความคิดดีนะ เนียนๆไปอะนะไปทางนู้นออกไปทางนู้น
ใช่แล้ว หลังบ้าอะไรเดี๋ยว ว่าตอนนี้มันแค่ทฤษฎีท่านอาจจะไม่ใช่ก็ได้เข้าไปดู
สวัสดีท่านไปดูเขาดีกว่า
ถือว่าตัวประกันไม่รักชีวิต
ทำไมอ่ะตัวประกันทำไม
จะขี่ม้าหนีอะไรอย่างงี้คือเข้าได้เต็มรูปแบบ
ใช่ใช่
แต่ทีมปล้นคือแต่งตัวพร้อมสู้มากเลยกระเป๋าทุกคน ปืนครบหมด
ปืน2กระบอกด้วยมั้งนะเห็นสะพายมากัน
คือกะมาสู้เลย
แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างใครได้เปรียบ
ไม่เห็นเลยครับตอนนี้ไม่เห็นเลย
เห็นแต่ต้นไม้
วิดีโอโผล่มาตอน
เงียบเงียบแล้วเงียบแล้ว
เพิ่งเห็นแล้วนะ
ใช่เพิ่งเห็นเหมือนกันสงสัยคนจะเยอะเกิน
ฉันไปปล้นหรือไงล่ะบ้าแถวอยู่นี่
ให้จบแล้วเข้าไปตอนนี้มัวแน่
ใครปล้นพวกไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เอ้า
ใส่หน้ากง
เงียบแล้ว
มืดไปหมด อ้าวหายไปแล้ว
น่าจะคนเยอะไป
โอ้
เออ
เดี๋ยวฉันก็ต้องตีตัวเนี่ยม้าฉันเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้เหมือนกัน
เรียบร้อยม้าแตกกันหมด
เรียบร้อยเรียบร้อย อยู่ไกลซะด้วย
มีคนเรียกเคสตรงนี้เลยไปอุ้ม
ยิงกัน
สงบแล้วใช่ไหม
สายปานเลย
อ๋อ
ยิงอยู่ครับแต่คนเรียกเคสแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆรอจดหมายเราก็ได้
เคสใกล้ๆเลยเดินตามก้าว
เขาวิ่งไปยิงกันจนถึงไหนกันหรือตกทะเลกันแล้วมั้งครับอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาคุณหมอ
<laughs> เอ้า ยิงไปไหนก็ไม่รู้
ไม่สวัสดีคุณหมอ
อ้าว
น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง
คุณหมอโซจา โอ้เป็นไรนั่น รีบอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอาเลยนี่ใครเนี่ย เอาคุณโพริสอะโถ
มันต้องรอหมอใช่ไหม
น่าจะให้หมอเขามาจัดการนะเดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายเดี๋ยวมันจะมีปัญหากัน นะว่าไง
ผมมาสวยนะเนี่ย
แลงโก้เหรอ ไม่รู้ม้าใครอ่ะ ไม่รู้ม้าใคร ไม่รู้ม้าใคร
เอ้า
ว่าแต่นายมาทำอะไรไปช่วยเขายิงเหรอเมื่อกี้
อ๋อเป็นโพลิสไง
อ๋อ
เขา
ไม่ใช่
ปล้นธนาคาร
แล้วเมื่อกี้ได้ไป อยู่ชุดไล่ล่าไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอ
ไม่เจอกันนานเนี่ยคิดถึงยังเลย
ตอนนี้เป็นยศอะไรอ่ะแลงโก้
ตอนนี้พันตีแล้ว
พันตีแล้วเหรอเร็วอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วพวกทีออนพวกไวเปอร์เขาออกไปหมดแล้วเหรอ
เขาก็เสียแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ให้ตายเลย อย่างว่าทำงานมานานเลย
ใช่ครับ นี่มาปลูกฝ้ายต่อหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฉันรู้สึกเงาเงาอ่ะ
โอ้
รู้สึกแบบอารมณ์แบบยังไงไม่รู้อ่ะแลงโก้
ยังไง
ไม่รู้อยู่ดีก็ซื้อแบบไม่รู้ที่อธิบายไม่ถูกอะไรก็ อารมณ์แบบไม่รู้อ่ะฉันอธิบายไม่ถูก <laughs> เคยไหม อารมณ์แบบ
เคย
ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
แต่ว่าผมก็เลยมาเป็นโปลิสไง
เงาเงายังไงไม่รู้
ขอไป
เดี๋ยวไม่รู้ม้าใครไปทำมาแล้ว ไง ท่าน สวัสดีท่านสุภาพบุรุษท่านชื่ออะไรท่าน
เขาชื่อชอน
ชอนเหรอ
ใช่
ชอน มาทำอะไรที่นี่นะ
เข้ามาดูงานกับโพลิส
อ๋อจะมาเป็นโพลิสเหรอท่าน
ใช่
ก็ยิน อยู่
ดีดีโพลิส
จำได้ บอกไม่ค่อย
ติดอะไรกันไหมข้างในติดอะไรกันไหม
ท่านชื่ออะไร
ฉันน่ะเหรอ
ใช่
ลืมแนะนำตัวฉันฟอนเย่ท่าน
ซอนเย่
ฟอนเย่ตัว F
ฟอนเย่
ใช่
ยินดีที่รู้จักนะท่าน
เช่นกันพอดีฉันก็ เรื่อยๆไปเปื่อยมา หา เพื่อนเก่า
นึกว่ามาดูงาน
ไม่ มีคนทาบทามมาแล้วให้ฉันเป็นโพลิสแต่ฉันเกลียดเป็น ฉันขาดเกษตรกรมากกว่า นี่แต่ก่อนนี่หมวกก็หมวกคนนี้เนี่ย แมงโก้
ครับแต่ก่อน ปลูกไฟ เจอท่านเย่บ่อยนะท่านเย่เป็นคนแรกเลยที่รู้จักในเมือง
อันนี้ก็หมวกของ
คนสอนงานด้วยไหม
อะไรนะท่าน
อะไรท่าน
เป็นคนสอนงานด้วยไหม
ก็ครั้งแรกก็เจอที่ล่าสัตว์นี่แหละครับเป็นไม่มีอะไรเลยตอนนั้น
ก็เรื่อย
เจอเขาคนแรก
ตอนนี้ฉันก็ยังเรื่อยเปื่อยอยู่เหมือนเดิมอ่ะจนแรงโก้เป็นพันตีแล้วอ่ะฉันก็ยังเป็นเกษตรกรเหมือนเดิม จนโพลีชุดเก่าเขาออกหมดฉันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลย อ่ะแล้วไม่แรงโก้ไม่ไปนู่นเหรอ ไม่มีชื่อไป นู่นเหรอ
อ๋อชิง ไม่
โพลิสมีไหมวันนี้ หรือว่าชิงเมื่อวาน
มี ไอ้ท่านยาริสอ่ะ พลเอกแล้ว ฟอนเย่ท่านเย่
ฟอนเย่เหรอใช่ใช่ฟอนเย่คนนี้ สนิทกัน
สนิทกัน ธรรมดา สนิท ไม่รู้จะสนิทยังไง
ใช่
แล้วนั่นกวางใครไม่เอาไปขายอ่ะนะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน
ของผู้นี้หรือเปล่าถาม
แลงโก้ครับอันนี้คนดูงาน
สวัสดีท่านท่านโซ่บุรุษ ท่านชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชอนครับ
ชอนฮะ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ฉันอีวานนะอีวานฟอน
ครับผม
ว่าไง
เขาชื่ออะไรนะคนนี้
เขาชื่อชอน
ชอน
ครับผม
นามสกุลอะไร
โอ๊ตครับ
หืม
โอ๊ตครับ
ชอนโอ๊ตเนี่ย
ครับผม
คนนู้นก็ชอนเหมือนกันนะ คนก็ชอน ทำไมหลายชอนก็ไม่เกิด อันนี้จะเป็น police เหมือนกันหรือเปล่า
ชอนเยอะมากอะท่าน
โพลิส
อะไรท่าน
จะเป็น police เหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อใช่ท่านข้าอยากลองเปิดประสบการณ์
เฮ้ยจริงอ่ะ
ครับว่าไงครับ
เป็นคนดูบ้างอะท่าน
แต่งตัวขึ้นเหมือนกันนะ
ชนิดโจรพวกไหนอ่ะ
โจรเหรอครับ
ใช่พวกไหน
ขอสักครู่นะตอนนี้ยังไม่รู้เลยเขาใส่หน้ากากเดี๋ยวรอเขาฟื้นก่อน
ชอนหลายชอนเลย
ชอนเท็กซัสเราเยอะมาก
ก็ธรรมดานะชื่อมัน
เอ๊ะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนะไม่ถึง5คนบ้าง
เนี่ยเหรอ
โพนี่จริงไหมเนี่ยมาเป็น police จริงเหรอ
ทั้งหมดครับทั้งหมด
ใช่ท่านใช่
ใช่ทั้งหมดเขา
ไม่ทั้งหมด
สามหรือเปล่าชนิดที่เราทำร้ายไป
เดี๋ยวคนละเรื่อง
ใช่
เราขยับไปทางนู้นดีกว่า
ไม่แน่ใจน่าจะสามครับ
อันนี้ยังไงมาเป็น police มันไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
ถ้ารู้สึกว่าข้าอยากลองถือกฎหมายท่านคือแบบตอนเป็นแก๊งก็ มองเหลือบตามองทางนี้อยู่ท่านมันก็น่าสนใจดี
ใช่เห็นว่ามีประสบการณ์มาด้วยสินะการหลบหลีก น่าจะง่ายอยู่แล้ว
ให้มันดูแล้วน่าหนุกอะท่าน
มาเขาให้ฝึกงานกี่วันพวกนี้
อ๋อปกติ7 วันนะท่านอันนี้คือมาดูงานด้วยไง
อ๋อมาดูงานใช่ไหม
คือแบบถ้าหากออกจากแก๊งมาแล้วแล้วว่าเป็นตำรวจมันจะโดน ให้เลยไอ้โดนดูดาว7 วันนะท่าน แล้วก็ต้องดูงานอีก10 วันหรือ7 วันนี่แหละข้าก็เลย ดูดาวด้วยดูงานด้วยท่านออกมาจะได้แป๊บเดียวท่าน
อ๋อ
ใช่ท่าน
แล้ว The Blacklist เขายังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยหรือว่าแตกแล้วอ่ะ หรือว่าไม่ค่อยได้เข้ามากันแล้ว
ยังท่านยังเข้าแต่คือจำนวนคนมันน้อยลงเพราะว่าก็ด้วยสาเหตุเนี้ยท่านเพราะว่าคนมันน้อยแล้วเขาไม่
อ๋ออย่างว่า
แต่ข้าก็อยาก ข้ายังเครื่องติดยังไงท่านข้าก็เลยต้องหาอะไรทำ
เข้าใจ
อย่าเพิ่งตรงอย่าเพิ่งตรง
แต่คงยังไม่มีบทแบงค์นี้ก็คงไม่มีบท
หมวกได้มาจากไหนเนี่ยทำไมหมวกสวยเหลือเกิน
เก่าแล้วเก่าแล้วหมวกตั้งแต่สมัยที่มัน40 เหรียญนะคะ
อ๋อเหรอโอ้โหสวย
ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่บ่อยๆ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่ใช่ข้ารู้สึกว่าใส่สีฟ้าไงเพราะมันต้องใส่สีฟ้ายาวๆก็เลย นึกถึงหมวกนี้ก็เลยหยิบมาใส่เนี่ย
มีพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องเรียกว่ามีพอดีเลย แก๊งอะไรวะไม่ น่าจะเนยโคป่ะเอ้ยแต่มันไม่มีคนอ้วนอ่ะ
คิดว่ากลุ่มไหนอะทำไมเขาจับอาวุธมาสเต็มเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปกติ
แต่เนยโคเขาว่าไม่น่าทำกันนะ
เนโคเลเซอร์เหรอ
เพราะว่าเขา safe safe ไงเขาเป็นแก๊งต้องสร้างไงเข้าใจป่ะต้องสร้าง
ใช่ก็เพิ่งไปทำปืนมานี่
โอ้โหท่านทำปืนมาก่อเหตุเลยก็เปรี้ยวไป
เกินใช่ ได้มาสี่กระบอกก็เห็นอยู่นะ
เก็บก่อนให้มันเย็นๆก่อนยังร้อนอยู่เลย
โอ้
ไอ้แล้ววะไอ้จอร์จไปมาคัดกู
โอ้คุณหมอ